你唔係嘛？你咁樣寫都得嘅？
其實只係條文記載，並無半點虛言。我諗要將來到空中，但可能都係最好嘅。
咁呢啲民間美食真係美味可口嘛，就舒服嘅你自己試下啦。
เมื่อยนะไม่ทำงาน
將可以將嚟春花
哎呀！
เป็นไงคะก็ นี่คือ ไม่รู้ว่าเป็นหนังหรือละครหรืออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปพบกับ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแสดงนะคะ หลังจากที่ได้ชมการแสดงของ hongkong เมื่อกี้ไปเป็นยังไงบ้างคะน้องเดีย
ก็รู้สึกว่าการแสดงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
แต่หน้ามันเต็มไงหน้ามันเต็มจอ
รู้สึกว่าการแสดงนะคะ จะเล่นเกินจริงกว่าประเทศบ้านเรานะคะ ดูจากสีหน้านะคะ แล้วก็อารมณ์การเล่นของเขาเนี่ยแลแบบขัดๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าพระเอกก็หล่ออยู่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพระเอกได้ไงคะเมื่อกี้กล้องถ่ายจากด้านหลัง
อ๋อ เมื่อกี้แอบไปดูตรงนู้นมาค่ะพระเอกหล่อมากค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ดิฉันได้ดูแล้วก็รู้สึก ว่าการแสดงของเขาก็ ได้อยู่นะคะ แต่คิดว่า น้องเดียจะเอาไปทำยังไงเกี่ยวกับ story ของ iyf ของเรา
ก็คือ story ของเราอาจจะต้องเล่นใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นละครเวทีนะคะ แล้วก็ story ของเราเนี่ยได้นักแสดงที่ดี แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยดีอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเอามาจากชีวิตจริงของผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่ง
เอ๊ะใช่เหรอคะ
อันนี้ต้องไป
ต้องเก็บเป็นความลับนิดนึง
ใช่ค่ะต้องเก็บเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่ายังไงก็นะคะ ก็อยากจะให้ฝากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ไปอะไรของมึงเนี่ย
คน hongkong ไล่นะคะ คน hongkong ไล่งั้นจบกันเพียงเท่านี้